สวัสดีครับ พบกับร้านหุ้มเบาะบางพีนะครับ วันนี้ผมจะหุ้มเบาะคู่หน้าของ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro กับ Ford Ranger เขาจะหุ้มเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะคล้ายกัน หุ้มเบาะที่ร้านเราจะหุ้มแบบสวมนะครับ สวมทับเบาะเดิม ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ หนังหนานะครับ หนังหนากว่าเจ้าอื่นๆในท้องตลาด วิธีการสวมก็ไม่ยากครับ ตัวนี้สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวเบาะมันจะแยกมาสองตัว มีตัวนั่งกับตัวพิง พอสวมเสร็จแล้วก็ปีกด้านหน้าเราก็ยัดเข้าไปทะลุด้านหลังนะครับ เราจะไปติดตีนตุ๊กแกไว้ด้านหลัง เบาะคู่หน้าราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ทุกรุ่นทุกลายทุกสี ลูกค้าสามารถสั่งไปติดตั้งเองได้นะครับ ทำตามวิดีโอที่ผมสอน การติดตั้งก็ไม่ยากครับ นะครับพอเราสวมแล้วเราก็ติดตีนตุ๊กแกไว้คร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งก็ติดตีนตุ๊กแกเหมือนกันครับ แล้วเขาก็จะมีเชือกสองเส้นนะครับ เราก็ยัดปีกมันทะลุไปด้านหลังเหมือนกันครับ ตัวนี้เราก็จะไปติดตีนตุ๊กแกไว้ใต้เบาะเหมือนกัน พอยัดเข้าไปแล้วก็สวมแล้วก็ดึงนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะสวม สวมก็สวมให้เข้ารูปนะครับ จริงๆเบาะมันตัดมาตรงรุ่นอยู่แล้ว การสวมก็ไม่ยากนะครับ สวมเข้าไปมันก็จะเข้ารูป เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหาลวดมาเส้นหนึ่งนะครับ เอามาร้อยเชือก ใช้ลวดมันจะง่ายกว่านะครับ ในการสอดร้อยเชือก แล้วก็ไปมัดกันไว้ใต้ใต้เบาะด้านหลังนะครับ สินค้าเราเป็นงานสั่งตัดนะครับ ลูกค้าก็เลือกสีเลือกลายก่อนวางมัดจำก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมาติดตั้งหน้าร้านหรือว่าส่งไปต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้ต้องรอทั้งหมดเลยนะครับ โรงงานเขาจะใช้เวลาผลิตประมาณ สิบ วันครับ ถึงจะได้ติดตั้ง ร้านเราอยู่ซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ อยู่ใกล้กับบิ๊กซีมินินะครับ ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ เสร็จแล้วเราก็จะติดตีนตุ๊กแกนะครับ ติดตีนตุ๊กแกก็ช่วยกันสองคนก็ได้ครับ มันจะได้ติดแน่นๆ ติดคนเดียวอาจจะติด อาจจะดึงยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวิธีการเจาะหัวเบาะนะครับ นี่ครับ เป็นนั้นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ หุ้มเบาะแบบสวมอายุการใช้งานนานนะครับ เพราะเราใช้หนังหนา สวมตรงรุ่น ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ